สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกก็มานั่งเล่นอยู่ที่ริมหน้าต่างนะคะ มองดูลมพัด เหมือนฝนจะตกเลยนะคะ มันก็เหมือนฝนจะตกทุกวันเลยนะคะ อากาศก็ร้อนอบอ้าว แต่ฝนก็ไม่ยังไม่เคยตกมาเลยสักที ก็ฤดูแล้งเนาะ ถ้าฝนมามันก็จะเป็นฝนนอกฤดูนะคะ เขาเรียกว่าฝนนอกฤดู มันก็จะไม่ปกติเหมือนที่เราเราท่านๆได้ยินข่าวกันอยู่ตลอดนี่แหละนะคะ จะเป็นพายุลมแรง หรือไม่ก็ฝนกระหน่ำแบบหนักนะคะ ตกหนักก็มี แล้วก็มีลูกเห็บด้วยนะคะ ลูกเห็บตกมา ก้อนใหญ่ก็มีนะคะ ก้อนเล็กก็มี เหมือนที่เราได้เห็นข่าวคราวอยู่ตลอดเลยนะคะ ป้าเปียกก็อยากจะให้ฝนตกอยู่นะ มันร้อนมาก มันแล้ง แล้วจิตก็ตกด้วยนะคะ ตอนนี้ยอมรับว่าจิตตก เรื่องค่าไฟเลยนะคะเนี่ย จนบัดนี้เราก็ยังไม่ทราบตัวเลขเดือนเมษาว่าค่าไฟจะเป็นเช่นไร เพราะว่าเขาไม่ลงตัวเลขมาให้ เอาแต่ใบแจ้งมาไว้ให้ บอกว่าจะตรวจสอบอยู่ดูก่อน เพราะว่ามันผิดปกติมาก เขาว่า โอ้ย จะผิดแค่ไหนอะไรยังไงเมื่อไหร่จะรู้ก็ไม่ทราบนะคะ เขาบอกว่าให้โทรถามถ้ามีอะไรข้องใจให้โทรถามในวันทำการ ก็เมื่อวานก็เจอวันเสาร์เลยเนาะ วันนี้ก็วันอาทิตย์อีกแล้วเนาะ ทำให้เราเนี่ยไม่สบายใจเห็นคนนั้นก็โพสต์ คนนี้ก็แชร์นะคะ ว่าค่าไฟนี่มันมหึมาจริงๆ มโหระทึกขึ้นสามเท่าสี่เท่าก็มี ไอเราก็ไม่รู้เนาะว่ามันจะเป็นเช่นไรนะคะ รู้แต่ว่าตอนนี้อยากรู้มากเลย เพื่อที่จะได้หาทางหนีทีไล่หรือจะได้รู้สักทีนะคะ ว่าชะตากรรมจะเป็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องค่าไฟ ยอมรับว่าจิตก็ตกอยู่นะ จนไม่กล้าเปิดแอร์พี่น้อง ไม่กล้าเปิดแอร์มาเกือบสองอาทิตย์แล้วนะคะ ตั้งแต่หลังสงกรานต์มาเนี่ย ก็แทบจะไม่กล้าเปิดแอร์เลยนะคะ แล้วทีนี้ก็อ๋อขนาดเอาพัดลมมาเปิดคราวนี้พัดลมมันก็ไม่เย็นเนาะ มันเป็นลมร้อน แล้วก็ไม่เปิดเลย เอ่อ วิ่งเข้าไปอาบน้ำบ่อยๆเอานะคะ ใช้วิธีก็ยังดีที่มีน้ำอาบนะคะ ยังดีที่มีน้ำอาบ เราใช้น้ำประปาในครัวเรือนนะคะ ส่วนน้ำบาดาลก็ใช้เฉพาะรดน้ำต้นไม้นะคะ เวลานี้ก็ เอ่อ ในครัวเรือนของเราก็ใช้น้ำประปานะคะ มันก็ไม่ได้ปิดสิ้นเปลืองอะไรมากมาย รดน้ำต้นไม้คุณลุงก็ไม่ค่อยได้รดนะคะ ตอนนี้เพราะว่าเรามีงานเยอะ มีงานมีกิจกรรมที่ออกไปข้างนอกบ่อยๆ พูดถึงแอร์ก็ไม่ค่อยได้ใช้เต็มที่หรอกนะ เพราะว่าเราก็ออกไปกิจกรรมข้างนอก อยู่แทบจะทุกวันนะคะ เวลาที่เข้ามาตอนกลางคืนก็ใช้ตามปกตินะเมื่อก่อนนี้ แต่ว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนอะไรก็ไม่รู้ มันวิกฤตค่าไฟอะไรยังไงก็ไม่รู้ความร้อนน่ะ ก็รู้อยู่หรอกนะว่ามันร้อนนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้เปิดแบบตะบั้นหั่นแหลกอะไรมากมาย เราก็เปิดแล้วก็ปิดด้วย พอมันเย็นแล้วก็ปิดด้วยไม่ได้เปิดแอร์แบบตลอดอะไรมากมาย นั่นแหละนะคะ ที่สำคัญคือเราก็ออกไปข้างนอกทำกิจกรรมอยู่แทบจะทุกวันนะคะ ไม่ได้มานอนแช่แอร์อยู่ที่นี่หรอกนะคะ แต่ว่าเห็นค่าไฟมันแจ้งเราแบบผิดปกติมาก จนไม่กล้าลงตัวเลขอะไรประมาณนี้มัน <sighs> ยอมรับว่าจิตตกเหมือนกันนะ แล้วป้าเปียกก็ได้ยินข่าวนะ ป้าเปียกก็เลยจิตไม่ตกแล้ว เออ ตอนนี้จิตไม่ตกแล้ว เพราะว่าป้าได้ยินข่าวช่องทีวีช่องใหญ่แหละ ดูดูในเอ่อ YouTube นี่แหละนะคะ เขาบอกว่าเขาไปสัมภาษณ์เอ่อผู้รู้เกี่ยวกับเรื่องดินฟ้าอากาศนี่แหละนะคะ ไม่รู้ว่าองค์กรเอ่อหน่วยงานไหนนะคะ เขาออกมาพูดนะคะ แต่ไม่ใช่เอ่อพยากรณ์อากาศนะคะ แต่ว่าเป็นอาจารย์เป็นนักวิเคราะห์นักอะไรป้าก็ไม่ได้ฟังตั้งแต่แรกนะ รู้แต่ว่าเนื้อหานะคะ เนื้อหาที่เขาถามยิงคำถามให้อาจารย์ท่านนั้นตอบนะคะ ก็คือว่าโลกเราจะร้อนไปอีกนานเท่าไหร่ สถานการณ์เอลนีโญนี่มันจะอยู่กับเราไปอีกนานแค่ไหน แล้วเขาก็พูดถึงที่ไปที่มาว่าทำไมมันเกิดเอลนีโญ แล้วทำไมมันเกิดสะสมอะไร มันจึงทำไมจึงมาร้อนระอุขึ้นมาปีนี้ จะจะพ้นไหม จะรอดไหม ปีนี้ก็ร้อนขนาดนี้ แต่ท่านอาจารย์ท่านนั้นบอกว่าปีหน้าจะร้อนมากยิ่งกว่านี้ ฮ่า ปีเจ็ดเจ็ดนะคะ จะร้อนมากกว่านี้ แล้วปีเจ็ดสิบแปดยิ่งจะร้อนมากขึ้นกว่าเดิม เออ นี่ไง นี่ไงที่ป้า ที่ป้าบอกว่าป้าหายจิตตกแล้วล่ะ เพราะอะไรรู้ไหม ขนาดปีนี้มันเท่านี้ ถ้าเราจิตตกไปตั้งแต่ตอนนี้นะ แล้วปีเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดกว่าจะถึงปีเจ็ดเก้าเราจะอยู่ยังไง เพราะว่าเขาบอกว่าเจ็ดแปดนี่จะร้อนสุดละ เจ็ดเจ็ดปีหน้านี่ก็จะระอุกว่าปีนี้ เจ็ดแปดก็จะร้อนเนื้อหนักขึ้นที่สุด แล้วก็เจ็ดเก้านี้ถ้าไม่ผ่อนคลาย ถ้าไม่ลดความร้อนลงก็จะยังยังร้อนต่อไปอีกเป็นสามปีข้างหน้านี้เราจะอยู่ยังไง และความแห้งแล้งนะ ป้าเปียกเตรียมตัวแล้วว่าต่อไปนี้ป้าเปียกจะไม่ใช้แอร์แล้วนะคะ วิธีการเตรียมตัวก็คือใช้พัดลมช่วยนะคะ แล้วก็อาบน้ำบ่อยๆ ช่วยน้องจะไม้น้องจะไม้ก็ออกไปเดินเล่นอยู่ตรงนั้นตากลมนะคะ เออจะไม้อย่าออกไปนะลูก อย่าปีนรั้วออกไปเล่นนะครับ น้องสมายเขาสามารถปีนรั้วออกไปได้นะคะ กลัวเขาจะออกไปเป็นอันตรายเนาะ อ่า นี่แหละ ป้าก็เลยว่าป้าจะพยายามไม่จิตตก <laughs> แล้วก็จะปรับตัว ถ้าค่าไฟเดือนนี้มันมโหระทึกอะไรยังไง ก็ ก็นั่นแหละนะ ก็อยากจะรู้จริงๆเลย แล้วก็ค่อยๆแก้ไขกันไปนะ ไม่รู้นะคะว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าปีต่อไปนะ ถ้าจะร้อนกว่านี้นะ เออ ปีนี้ก็ถือว่าดีอยู่อะไรแบบนี้นะคะ เราคิดบวกคิดบวกนะคะ จิตก็จะไม่ตกนะคะ อ่า ปีหน้าจะร้อนกว่านี้ ปีนี้ก็ยังดีหน่อย เออ เตรียมตัวไว้ปีหน้าก็อย่าใช้แอร์ก็แล้วกัน ไม่ใช้นะ ต่างคนต่างพากันไม่ยอมใช้แอร์ พลังงานก็จะไม่ เอ่อ ถูกใช้เยอะเกินไป มันก็จะไม่พุ่งขึ้นไปจนเป็นเรือนกระจกจนกลายเป็นนู่นนี่นั่น ทำให้พลังงาน ทำให้โลกมันร้อนนะคะ ต่างคนต่างเราก็จะต้องพากันประหยัดพลังงานนะคะ ป้าเปียกก็จะอาบน้ำ อาบน้ำ เอ่อ คืออาบบ่อยๆนี้ก็คงจะไม่ใช่อาบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เราอาบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ถ้ามันร้อนเราก็แค่เอาน้ำราดราดราดตัว แล้วก็ทำงานต่ออะไรแบบนี้ ถ้าเราทำงานอยู่ที่บ้านนะ แต่ถ้าออกไปข้างนอกเราก็คงไม่ได้อาบบ่อยๆนะคะ ก็ออกไปทำงาน กลับเข้ามาบ้าน ค่อยมาอาบน้ำพักผ่อนกับพัดลมเหมือนเมื่อก่อนนี้ที่ไม่มีแอร์เราก็ใช้พัดลมเราก็อยู่ได้นะคะ ชีวิตก็ผ่านพ้นมาได้ ก็ตอนนี้ป้าเปียกก็เปิดหน้าต่างได้แล้วนะคะ ก็เนื่องจากว่าทำความสะอาดแล้วก็ทำมาตรการ เอ่อ ไล่นกพิราบ อืม ไม่ให้มันมาทำความสกปรกใส่รอบๆบ้าน เราก็จะสามารถที่จะเปิดหน้าต่างรับลมเย็นสบายแบบนี้ ก็ไม่ต้องเปิดแอร์ ไม่ต้องง้อ ไม่ต้องง้อแอร์นะคะ แล้วป้าก็กำลังจะปรับเรียนศึกษาเกี่ยวกับเรื่องโซลาร์เซลล์ ความจริงแล้วไฟที่ติดอยู่บริเวณรอบๆที่สว่างไสวตอนกลางคืนรอบบริเวณบ้านของป้านั้นก็คือไฟโซลาร์เซลล์นะคะ ป้าก็ติดทั้งโซลาร์เซลล์แล้วก็ไฟฟ้าเอาไว้รอบบ้านนะคะ เมื่อมีคราจำเป็นป้าก็จะใช้ไฟฟ้า แต่ว่าส่วนมากมันสว่างเองปิดเองนั้นก็คือไฟโซลาร์เซลล์ทำให้บ้านเราไม่มืดนะคะ ทำให้มีแสงสว่างอยู่รอบๆบริเวณรั้วบ้านนะคะ เพราะติดไว้รอบบ้านเลยสำหรับโซลาร์เซลล์นะคะ ก็ตอนนี้ก็มานั่งพูดเล่าสู่กันฟังนะคะ ทั้งจิตตกและทั้งจิตหายตกแล้วก็จะต้องไม่ตกต่อไป ไม่เช่นนั้นจะอยู่ไม่ได้นะ เพราะว่าต่อไปมันจะยิ่งเยอะเยอะเยอะขึ้นกว่านี้ แล้วเขาก็บอกว่าปีนี้ฝนจะมาช้ากว่าปกติ ไม่รู้ว่ากลางเดือนพฤษภานั้นจะเปิดเข้าฤดูฝนได้หรือยัง เขาบอกมันจะมาช้า เอ่อ อย่างปีที่แล้วมาเร็วใช่ไหมคะ แต่ก็ไปเร็วเหมือนกันนะ มาตั้งแต่มกราธันวา เอ่อ แล้วก็เรื่อยมาจนถึงเรื่อยเรื่อยเรื่อยมา เอื่อยๆมาจนมาถึงตอนปลายปลายปี ปลายปลายปลายฤดูฝน จนถึงปลายฤดูฝนค่อยตกแล้วก็มาน้ำท่วมกันอ่วมอรไทยไป ทีนี้ก็ หลังจากฝนหยุดตกก็แล้งตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยนะคะ จนบัดนี้ที่บ้านของป้านี่ยังไม่มีฝนตกมาเป็นกิจลักษณะเลยนะ มีแต่มันโปรยลินลินมาเหมือนสองวันก่อนก็ลินลินมาพอโดนใบไม้ แต่ว่าไม่ถึงรากนะคะ ลงไปไม่ถึงรากไม่ถึงดินว่างั้นเถอะ โปรยปลายอยู่ก็แค่นี้สองสามเม็ดครั้งก่อนนู่นที่ป้าเคยลงคลิปแบบว่าไทย <laughs> ตื่นเต้นฝนมามันก็ตกแค่นิดเดียวจริงๆสองสามเม็ดก็ไปเหมือนกันสำหรับวันนี้นะคะ ป้าก็มานั่งเล่าสู่กันฟังมานั่งบ่นมาพูดเรื่อยเปื่อยนะคะ เพื่อที่จะเออพี่น้องของเพื่อนเราสถานการณ์โลกเราเป็นแบบนี้ก็ขอให้ใจเย็นๆใจดีๆ ยิ้มสู้ยิ้มสู้ เห็นไหมเหมือนมันมีเสียงฟ้าร้องนะทุกวันเลยอะ่ะเหมือนมากเลยนะคะเนี่ยบรรยากาศดูสิสิ เหมือนฝนจะตกมากเลยแต่มันไม่ตกสักวันไม่เป็นไรไม่อยากตกก็ไม่เป็นไรหรอกก็ไม่ต้องตกเลยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ